พระมะตูมสุดปิติ เทศน์ให้พ่อแม่ฟัง สาม ชั่วโมง จากไม่คุยกัน สิบห้า ปี กลับมาให้อภัยกัน ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตของพระมะตูม หรือดีเจมะตูมเตชินท์พลอยเพชร ที่ตอนนี้ยังคงอยู่ในผ้าเหลือง หลังจากบวชมาได้ สอง อาทิตย์ เมื่อมีโอกาสได้เทศน์ให้โยมพ่อโยมแม่ที่หย่าร้าง และไม่คุยกัน สิบห้า ปีฟัง โดยพระมะตูมได้โพสต์ภาพ พร้อมกับแชร์ความปิติในใจ ผ่านทางข้อความใน ไอ จี ส่วนตัว โดยได้ระบุว่าภาพที่อาตมารอคอยมา สิบห้า ปี หลังจากที่โยมพ่อโยมแม่อาตมาหย่าร้างแล้วแยกทางกันร่วม สิบห้า ปีที่ไม่พูดจากัน วันนี้อาตมามีโอกาสได้เทศนาธรรมให้โยมพ่อโยมแม่ฟังตามธรรมเนียมสงฆ์ ในใจขอเพียงแค่พวกท่านให้อภัยกัน ไม่ถือโทษโกรธกัน เพราะยิ่งโกรธ ยิ่งทุกข์ ยิ่งเกลียด ยิ่งไม่เป็นสุข อาตมาอยากให้โยมพ่อโยมแม่พ้นทุกข์เหล่านี้หลังจากเทศร่วม สาม ชั่วโมง ภาพที่เห็นตรงหน้าก็คือ โยมพ่อโยมแม่เลิกแล้วต่อกัน ให้อภัยซึ่งกันและกัน พร้อมโอบกอดกัน มันเป็นภาพที่อาตมาปิติที่สุดในชีวิตของลูกคนหนึ่ง ในตอนแรกอาตมามีความตั้งใจที่จะบวชเรียน เพื่อทดแทนคุณท่านเท่านั้น แต่อาตมากลับได้รับกุศลผลบุญในการได้ครอบครัวกลับมาถึงพวกท่านจะไม่ได้กลับมาในฐานะสามีภรรยา แต่อาตมาดีใจเหลือเกิน ที่เห็นบิดามารดาผู้ให้กำเนิด กลับมาในรูปแบบของมิตรที่ดีต่อกัน ขอให้กุศลผลบุญที่อาตมาได้บวชเรียนครั้งนี้ ส่งผลให้โยมพ่อโยมแม่มีความสุข หมดเรื่องทุกโศก กลับมาเป็นมิตรที่ดีต่อกัน เพื่ออยู่เป็นร่มโพร่มไทร ให้อาตมาได้ทดแทนบุญคุณไปนานๆด้วยเถิด และอาตมาขอนำเรื่องราวในครอบครัวของตัวเอง แชร์เพื่อเป็นกุศลทาน ให้ทุกท่านได้ตระหนักและย้อนกลับไปดูแล และห่วงใยบุพการี และครอบครัวของพวกท่านทั้งหลาย เพราะครอบครัวเปรียบเสมือนรากไม้ ถ้ารากไม้แข็งแรง ต้นไม้จะผลิตดอกออกผลและเติบโตอย่างแข็งแกร่งและสมบูรณ์ ขอให้ทุกครอบครัวมีความสุขทั่วทุกคนเทอญ สาธุ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด